โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับโรงพยาบาลขอนแก่น 2 สาขาวัดสิริธรรมิกาวาส ได้จัดโครงการอบรมปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน หรือ CPR ณ ห้องประชุมเสียงแคนดอกคูณ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจาก ดร.สมเจต รอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนางสาวปวีณา จัดจอหอ ผู้รับผิดชอบโครงการ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการต่อประธานในพิธี โดยวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลขอนแก่น 2 สาขาวัดสิริธรรมิกาวาส มาให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับวิธีการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นที่ถูกต้องและถูกวิธีกับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้น หรือหยุดหายใจกะทันหัน ให้หัวใจกลับมาเต้น และส่งถึงแพทย์ได้ทันท่วงที เพื่อช่วยในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นลมหมดสติ และตรวจพบไม่มีชีพจร หรือไม่หายใจแล้ว ซึ่งเป็นภาวะที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสมองอย่างถาวรภายในเวลา 4 นาที และอาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตภายในเวลา 8-10 นาที ด้วยวิธีการช่วยเหลือเบื้องต้น โดยการทำ CPR หรือการกดหน้าอก ซึ่งการทำ CPR หรือการกดหน้าอกที่ถูกต้อง จะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยมากขึ้น ช่วยฟื้นการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดที่หยุดกะทันหัน ทำให้หัวใจกลับมาเต้นได้ตามปกติ มีออกซิเจนหล่อเลี้ยงสมองและอวัยวะสำคัญอื่นๆ อีกครั้ง ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที